คำเตือนคลิปนี้มีการสปอยถึงอนิเมะ เอส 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 Clickman หากใครที่ยังไม่ได้ดูก็รีบไปหาดูกันให้จบด้วยล่ะ อ้าว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหัวข้อในคลิปนี้ด้วยล่ะเนี่ย ดูคลิปให้จบก่อนเดี๋ยวรู้กัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโช คุณธรรม ช่อง YouTube ที่กากที่สุดในโลก ผ่านไป สิบ ตอนกันแล้วสำหรับซีรีส์อวตารโลเซนไตดอนบราเธอร์หรือขบวนการนักรบอวตารดอนบราเธอร์ที่กระแสไม่แผ่วกันเลยสำหรับซีรีส์นี้ ทั้งธีมเรื่องและคอนเซปต์ที่แหวกแนวไม่เหมือนใคร ทั้งตอนที่เกี่ยวกับเนื้อหากับตอนที่ไม่เกี่ยวกับเนื้อหา ต่างก็สนุกใช้ได้เลย แล้วก็ปมปริศนาที่ชวนสงสัยและน่าสนใจ ซึ่งก็เพราะปมปริศนาพวกนี้นี่แหละที่ทำให้เรามาทำคลิปนี้ เพราะปมทุกอย่างในซีรีส์นี้ต่างก็มีเยอะแยะมากมากมากมายเลย ที่จนถึงตอนนี้บางปมก็ยังไม่ไขกระจ่าง แล้วก็น่าจะเฉลยในช่วงท้ายๆเรื่องเลย ซึ่งในขณะที่รอการเฉลยปมทุกอย่างในซีรีส์นี้ เรามาพูดถึงและวิเคราะห์ปมปริศนาในซีรีส์ดอนบราเธอร์ภายในคลิปนี้กันบ้างดีกว่า ว่าจะมีปมไหนที่น่าสนใจและชวนสงสัยกันบ้าง เชิญไปรับชมคลิปนี้กันได้เลย หนึ่ง โมโมอิจินถูกขังอยู่ในคุกต่างมิติได้ยังไง ยังเป็นที่น่าสงสัยและสงสัยกันต่อไปสำหรับพ่อบุญธรรมของโมโมอิทาโร่หรือดอนโมโมทาโร่อย่างโมโมอิจิน ที่เราก็ยังไม่รู้ว่าถูกขังอยู่ในคุกต่างมิตินี้ได้ยังไง แล้วใครเป็นคนจับเขาไปกันแน่ คือตั้งแต่เปิดตอนแรกมา พี่แกก็ถูกขังอยู่ในนี้แล้ว แต่ถึงแม้จะถูกขัง พี่แกก็ยังสามารถทำอะไรได้อย่างหนึ่งนะ นั่นก็คือการคัดเลือกเหล่าคนธรรมดาทั่วไป ให้มาเป็นนักรบดอนบราเธอร์ เพื่อมาช่วยดอนโมโมทาโร่ในการต่อสู้กับฮิโตสุคิ และยังสามารถเรียกเหล่านักรบดอนบราเธอร์ ยกเว้นดอนโมโมทาโร่ให้มาคุยกับเขาในโลกต่างมิติได้อีกด้วยทำเอาสงสัยได้อย่างหนึ่งเลยว่าตกลงพี่แกไม่ได้โดนจับตัวแม้แต่อย่างใด แต่พี่แกขังตัวเองต่างหาก เพราะกำลังหนีอะไรบางอย่างอยู่ หรือว่าโดนอะไรสิงเข้าหรือเปล่า ถึงได้กักขังตัวเองอยู่ในคุกต่างมิติอย่างนี้ ปริศนาอันนี้อาจจะไม่ได้ไขกระจ่างในเร็วๆนี้ แต่อาจจะได้รู้เพิ่มเติม ในดอนบราเธอร์ตอนที่ สิบเอ็ด ที่จะมาในวันอาทิตย์นี้ เพราะในตัวอย่างตอนที่ สิบเอ็ด โมโมอิจินกำลังคุยอยู่กับพวกโนโตะ ไม่รู้ว่าพี่แกเรียกพวกเขามาเองหรือว่าจริงๆแล้ว พวกโนโตะนี่แหละที่เป็นคนจับตัวโมโมอิจินให้มาอยู่ในคุกต่างมิติแห่งนี้ แล้วจับตัวเพราะอะไรล่ะ หรือว่าอาจจะเกี่ยวกับปมปริศนาปมที่สองที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อไปนี้ ปมที่สองโมโมอิทาโร่ตกลงเขาเป็นตัวอะไรกันแน่ โมโมอิทาโร่ผู้แปลงร่างเป็นดอนโมโมทาโร่สีแดงและหัวหน้าของกลุ่มดอนบราเธอร์และเป็นลูกบุญธรรมของโมโมอิจินตกลงเขาเป็นใครมาจากไหนกันแน่ทำไมเขาถึงเก่งรอบด้านไปซะทุกอย่างอย่างกับเป็นพี่เทพเทนโดมาเกิดใหม่แถมยังมีพละกำลังที่เกินมนุษย์มนาอีกด้วยตกลงเขาไม่ใช่มนุษย์หรอแล้วเขาเป็นตัวอะไรกันแน่ที่เรารู้มีเพียงแค่ว่าทาโร่ในตอนที่ยังเป็นทารกเขาออกมาจากประตูมิติปริศนาถูกค้นพบและรับเลี้ยงโดยโมโมอิจินก็แค่นั้นแหละคือแค่ออกมาจากประตูมิตินี่ไม่ใช่คนธรรมดาแล้วจะเป็นไปอย่างที่หลายๆคนคาดเดาไว้หรือเปล่าว่าทาโร่อาจจะเป็นพวกโนโตะที่อาจถูกทิ้งหรือพลัดหลงมาจากโลกของโนโตะที่เป็นบ้านเกิดซึ่งผมก็เห็นด้วยกับทฤษฎีนี้นะมีความเป็นไปได้สูงเลยที่ทาโร่อาจจะเป็นโนโตะเพราะเขามีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกับพวกโนโตะไปอย่างมากเลยไม่แน่ที่โมโมอิจินถูกขังอยู่ในคุกต่างมิติอาจเป็นเพราะพี่แกอยากปกป้องผู้เป็นลูกบุญธรรมของเขาจากพวกโนโตะที่กาตามหาพรรคพวกที่หายไปเลยปกปิดเรื่องทาโร่ไม่ให้พวกมันรู้ก็เป็นได้ตอนนี้พวกโนโตะก็ยังไม่รู้เลยว่าไอ้ดอนโมโมทาโร่ที่มาขัดขวางพวกเขาในการกำจัดฮิโตสึคิอยู่เนี่ยคือทาโร่แปลงกายมาอยู่ด้วยถ้าพวกเขาได้รู้ตัวจริงของดอนโมโมทาโร่และชักชวนเขาให้มาเป็นพวกของเขาแล้วล่ะก็เราอาจจะได้เห็นทาโร่ในร่างโนโตะก็เป็นได้คลิกแล้วชักน่าสนใจขึ้นมาเลยมีความเป็นไปได้มากกว่าอีกิจากไรเดอร์รีไวซ์ที่อาจจะเข้าด้านมืดซะอีก สาม. เซนไคเซอร์แบล็กเป็นใครกันแน่เซนไคเซอร์แบล็กตัวจริงของเขานั่นก็คือโกชิคิดะไคโตะเจ้าของร้านคาเฟ่ที่ฮารุกะหรือโอนิซิเตอร์ทำงานอยู่ผู้มีหน้าตาคล้ายกับไคโตะแห่งโลกเซนไคเจอร์ไปอย่างมากไอ้หมอนี่มันลึกลับยิ่งกว่าคู่พ่อลูกโมโมอิเมื่อกี้ซะอีกรู้เพียงแค่ว่าเบื้องหลังของเขาเปรียบเสมือนแอดมินหรือ จี เอ็ม ที่มีหน้าที่คอยดูคะแนน Tribute Point ของเหล่าดอนบราเธอร์ทั้งสี่ยกเว้นดอนโมโมทาโร่คอยช่วย support ให้กับเหล่าดอนบราเธอร์ในการต่อสู้กับพวกฮิโตสึคิเป็นบางครั้งแล้วก็มีหน้าที่ในการเก็บอวตารเกียร์หลังจากที่พวกดอนบราเธอร์เอาชนะฮิโตสึคิฮ่าจำกันได้ผมเคยทำคลิปวิเคราะห์ตัวจริงของไอ้หมอนี่แล้วนะว่าอาจจะเป็นพระเจ้าจากซีรีส์เซนไคเจอร์ที่มาปลอมตัวเป็นไคโตะก็เป็นได้ตอนนั้นซีรีส์ดอนบราเธอร์ยังไม่ฉายเลยแต่ว่าตอนนี้ดอนบราเธอร์ได้ฉายไปตั้งสิบตอนแล้วพอดูมาสิบตอนก็รู้สึกได้ว่าไอ้หมอนี่ไม่น่าจะใช่พระเจ้าผู้สร้างโลกคนนั้นแล้วล่ะเพราะถ้าเขาเป็นพระเจ้าจริงๆเขาคงจะจัดการฮิโตสึคิได้สบายๆแต่เขากลับทำอะไรฮิโตสึคิไม่ได้เลยนี่สิไม่สมเป็นพระเจ้าเลยมีความเป็นไปได้ทั้งสองอย่างที่เขาอาจจะเป็นไคโตะจากโลกเซนไคเจอร์แล้วก็อาจจะไม่ใช่เลยอาจจะเป็นโปรแกรมที่โมโมอิจินสร้างขึ้นมาโดยมีต้นแบบมาจากไคโตะหรือเซนไคเซอร์ตัวจริง และดูเหมือนว่าทาโร่เองก็น่าจะรู้จักกับเซนไคเซอร์แบล็กอยู่ด้วยเห็นเข้าขากันได้สบายๆเชียวแต่จะรู้ตัวจริงของเขาด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้เราคงอาจจะได้รู้ตัวจริงของเขาแล้วล่ะครับ เห็นลือมาว่าบทของเซนไคเซอร์แบล็กจะมีต่อจนถึงเดือนพฤษภาคมเดือนนี้เนี่ยครับ ก็น่าจะมีเฉลยอะไรบ้างล่ะ และบทหายยาวๆไปเลย แต่จนถึงตอนนี้บทของพี่แกดูเหมือนจะไม่ยอมหายไปง่ายๆล่ะครับ มันยังไงกันแน่เนี่ย คงต้องรอดูกันต่อไป สี่ มิโฮะกับนัตสึมิเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า ตั้งแต่ดอนบราเธอร์ตอนที่ ห้า ที่อิโนสกะหรืออินุบราเธอร์ได้เล่าอดีตก่อนที่จะเป็นผู้ต้องหาหนีคดี ว่ามีคนที่สำคัญกำลังรอเขากลับมาอยู่ ซึ่งนั่นก็คือแฟนของเขาที่ชื่อว่านัตสึมิ และก็มีภาพ flashback ว่าหน้าตาเธอเป็นยังไง ซึ่งหน้าของเธอดันละม้ายคล้ายคลึงกับคิจิโนะมิโฮะภรรยาของคิจิโนะซึโยชิหรือคิจิบราเธอร์ ซึ่งทำให้แฟนๆเซนไตหลายๆคนรวมถึงผมด้วยต่างสงสัยกันว่ามิโฮะภรรยาของซึโยชิกับนัตสึมิแฟนสาวของอิโนสึกะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าทำไมหน้าตาถึงคล้ายกันอย่างกับแก่ขนาดนี้ หรืออาจจะไม่ใช่คนเดียวกันแต่เป็นพี่น้องฝาแฝดแต่จนถึงตอนนี้ดูมีแนวโน้มที่อาจจะเป็นคนคนเดียวกันซะมากกว่า เพราะตัวมิโฮดูมีอะไรบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลเอาซะเลย ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ดอนบราเธอร์ก็จะกลายเป็นซีรีส์เซนไตเรื่องที่สองที่มีเรื่องรักสามเศร้าของตัวละครเข้ามาเกี่ยวอีกเรื่องหนึ่งเลย เรื่องแรกก็จะเป็นแจ็คแมนอะนะ แต่ของดอนบราเธอร์ดูมีแนวโน้มที่จะหนักกว่าซะอีก ไม่เชื่อลองไปดูในตอนที่แปดสิ ว่าซึโยชิพี่ไก่ฟ้าของพวกเรา นั้นน่ากลัวขนาดไหน เป็นสองตัวละครหรือตัวเดียวว่าที่น่าจับตามองเลยจริงๆสำหรับมิโฮะกับนัตสึมิ ถึงแม้อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาหลักก็เถอะ แล้วสรุปพวกเธอทั้งสองคนจะเป็นตัวละครตัวเดียวกันหรือไม่ คงต้องรอดูกันต่อไป ห้า ฮิโตสึคิปีศาจประจำซีรีส์ดอนบราเธอร์ ฮิโตสึคิคือมนุษย์ที่มีกิเลสและแรงปรารถนาอันแรงกล้า จนทำให้ตัวเองกลายเป็นปีศาจที่มีชื่อว่าฮิโตสึคิและทำการก่อกวนชาวบ้านไปทั่ว หากถูกพวกโนโตะจัดการไปแล้วแล้วก็ ตัวตนของพวกเขาก็จะหายไปจากโลกใบนี้เลย คือตายไปเลยนั่นแหละ แต่หากถูกพวกดอนบราเธอร์จัดการไปแล้วแล้วก็ พวกเขาก็จะกลับคืนสภาพเป็นมนุษย์ดังเดิม แต่ก็มีบางตัวที่ถูกพวกดอนบราเธอร์จัดการไปแล้ว ยังสามารถขยายร่างไปเป็นฮิโตสึคิงได้ ซึ่งต้องใช้พวกหุ่นยนต์ยักษ์อย่างเช่นดอนเซนไคโอ หรือดอนโอนิไทจินจัดการอีกที ซึ่งปีศาจฮิโตสึคิจะมีทั้งหมดสองประเภทด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นฮิโตสึคิประเภทธรรมดาทั่วไป และฮิโตสึคิประเภทที่มีต้นแบบมาจากซุปเปอร์เซนไต ซึ่งจะมีแค่ฮิโตสึคิประเภทซุปเปอร์เซนไตเท่านั้นที่สามารถขยายร่างเป็นฮิโตสึคิงได้ และถ้าฮิโตสึคิประเภทซุปเปอร์เซนไตถูกจัดการไป ก็จะมีเซนไตเกียร์หรือไม่ก็อวตารเกียร์โผล่ออกมาหลังจากที่ถูกกำจัดไป ให้เซนไคเซอร์แบล็กเก็บมันมา เพื่อมาเป็นไอเทมเพิ่มพลังให้กับเหล่าดอนบราเธอร์สและนี่ก็คือบทบาทของพวกมัน ซึ่งถึงแม้จะเป็นปีศาจประจำตอน แต่ก็มีคำถามชวนน่าสงสัยตั้งมากมายเลยฮิโตสึคิที่เกิดมาจากกิเลสของมนุษย์ มันเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่แล้ว อยู่ดีๆทำไมมนุษย์แค่มีแรงปรารถนาอันแรงกล้าอยู่นิดหน่อย ก็กลายร่างเป็นฮิโตสึคิได้แล้ว แล้วมนุษย์ที่กลายร่างเป็นฮิโตสึคิทำไมถึงมีทั้งประเภทที่มีต้นแบบมาจากซุปเปอร์เซนไตและประเภทธรรมดาทั่วไปที่ไม่ได้มีต้นแบบมาจากเซนไตด้วยล่ะทำไมถึงไม่เป็นประเภทเดียวกันไปเลย ไม่รู้จะแบ่งประเภทให้เสียเวลากันไปเพื่อ แล้วพวกมนุษย์ที่กลายร่างเป็นฮิโตสึคิที่โดนพวกโนโตะจัดการจนโดนลบหายไปจากโลกล่ะ คือตายแล้วตายลับเลยไม่กลับมาเลยจริงๆเหรอ และไหนจะเรื่องฮิโตสึคิที่โดนพวกดอนบราเธอร์จัดการไปอีก บางตัวโดนจัดการไปแล้วยังไม่คืนร่างแต่ขยายร่างไปเป็นร่างฮิโตสึคิง แต่บางตัวโดนจัดการไปแล้วก็คืนร่างเป็นมนุษย์เลย คือยังไม่เข้าใจกฎการขยายร่างของฮิโตสึคิว่าทำไมบางตัวถึงขยายร่างได้ แต่บางตัวกลับขยายร่างไม่ได้ คือผมงงตรงนี้มากเลย แต่ผมก็ตั้งทฤษฎีไว้ข้อหนึ่งนะ ว่ามันอาจจะเกี่ยวกับตำแหน่งหรือสถานที่ที่พวกฮิโตสึคิโดนดอนบราเธอร์จัดการไปหรือเปล่า คือถ้าโดนพวกดอนบราเธอร์จัดการตรงตำแหน่งนั้น ก็จะขยายร่างเป็นฮิโตสึคิงได้เลย หรืออาจจะเป็นทฤษฎีอีกข้อหนึ่งก็คือง่ายๆเลย มันเกี่ยวกับระดับความปรารถนาอันแรงกล้าของคนที่กลายร่างเป็นฮิโตสึคิหรือเปล่า ที่ต้องมีแรงปรารถนาที่มากพอถึงจะขยายร่างเป็นฮิโตสึคิงได้อะไรอย่างงี้ ก็ว่ากันไปคงต้องรอทาง Official เฉลยซะก่อนว่ามีเงื่อนไขการขยายร่างยังไง หรืออาจจะไม่เฉลยเลย หก โลกของดอนบราเธอร์มันเป็นอะไรกันแน่ ถือว่าเป็นปมปริศนาชิ้นใหญ่และชิ้นเป้งเลยสำหรับในซีรีส์นี้ กับ setting โลกในฉบับซีรีส์ของดอนบราเธอร์ที่เต็มไปด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างที่ไม่สมเหตุสมผลเอามากๆ ทั้งการที่โลกใบนี้ซ้อนทับกับมิติอีกมิติหนึ่งที่มีชื่อว่าโนโตเลเยอร์ มีสิ่งมีชีวิตปริศนาที่มาแฝงตัวอยู่ในหมู่มนุษย์ที่มีชื่อว่าอาโอนิ
หรือพวกกิกกี้ประจำซีรีส์ดอนบราเธอร์นั่นแหละ
การต่อสู้ของพวกดอนบราเธอร์ที่ดูเหมือนระบบการเล่นเกม ที่ดูแลและจัดการโดยเซนไคเซอร์แบล็กคะแนน Kibi Point ที่จะสามารถเปลี่ยนโชคชะตาของเหล่าดอนบราเธอร์ที่เปรียบเหมือนผู้เล่น ถึงขนาดที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงไทม์ไลน์ของโลกใบนี้ได้ ใครที่ได้ดูซีรีส์ดอนบราเธอร์ก็คงจะรู้สึกตะหงิดตะหงิดเหมือนผมใช่ไหมครับ ว่าตกลงโลกในซีรีส์ดอนบราเธอร์
มาอะไรกันแน่เนี่ย
ทำไมเนื้อเรื่องถึงไม่บอกกล่าวเลยว่าอะไรเป็นอะไร ทั้งโลกกับมิติโนโตเลเยอร์มันซ้อนทับกันตั้งแต่เมื่อไหร่ พวกเอานี้ที่มาแฝงตัวอยู่ในหมู่มนุษย์มันแฝงตัวนานแค่ไหนแล้ว แล้วก็ไอ้คะแนน Kibi Point มันคืออะไรอีกทำไมถึงขนาดที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตา หรือ reset timeline ของโลกใบนี้ได้ ทุกอย่างในโลกใบนี้เต็มไปด้วยปริศนาไปหมด แต่นั่นก็ทำให้ผมเกิดทฤษฎีขึ้นมา ตั้งแต่ตอนที่ดูฉากล้อเลียนกริกแมนในตอนที่หนึ่งแล้ว คือผมว่าฉากนี้มันไม่ได้มีแค่จะมาล้อเลียนกริกแมนอย่างเดียว มันอาจจะเป็นคำใบ้และ Easter egg ชิ้นโบแดงที่จะสื่อถึงอนิเมะ เอส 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 กริกแมน อนิเมะจากค่ายทริกเกอร์และซูบรายาโปรดักชั่นผู้สร้างอุลตร้าแมนที่แท้จริง ใครที่ได้ดูอนิเมะกริกแมนตั้งแต่ต้นจนจบก็พอจะทราบใช่ไหมครับ ว่าโลกในอนิเมะกริกแมนที่พ่อยูตาหรือพ่อพระเอกอยู่เนี่ย มันเป็นโลกเสมือนจริงที่อากาเนะสร้างขึ้นมาจากข้อมูล Data ตัดสลับภาพมาที่ทางฝั่งของดอนบราเธอร์ คือเรื่องนี้มันมีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างที่ทำให้นึกถึงอนิเมะกริกแมนไปอย่างมากเลย หรือนี่อาจจะเป็นการบอกใบ้ของโตเอะคอมพานีผู้สร้างซีรีส์นี้ ให้กับพวกเราว่าโลกในซีรีส์ดอนบราเธอร์เป็นโลกเสมือนจริง ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยใครก็ไม่รู้ อาจเป็นพระเจ้าจากซีรีส์เซนไคเจอร์ที่สร้างโลกใบนี้ และมาแฝงตัวอยู่ในฐานะของมาสเตอร์ไคโตะหรือเซนไคเซอร์แบล็กหรือไม่ก็โมโมอิจินที่อาจจะเป็นผู้สร้างโลกใบนี้ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าพี่แกทำอาชีพอะไร แต่จากที่พี่แกสร้างปืนดอยบลัสเตอร์ให้พวกดอนบราเธอร์แปลงร่างกับแว่น วี อาร์ ในการมองเห็นโนโตเลเยอร์ คือสร้างของสุดเจ๋งขนาดนี้ก็ไม่ใช่คนธรรมดาแล้วล่ะ พี่แกอาจจะเป็นนักประดิษฐ์ นักวิจัยหรือไม่ก็นักวิทยาศาสตร์ ที่สร้างอะไรก็ได้แม้แต่โลกเสมือนจริง แต่ถ้าไม่ใช่พี่แกก็อาจจะมีพีคกว่านั้น ซึ่งสรุปก็คือใครเป็นคนสร้างโลกเสมือนจริงนี้กันแน่ เดี๋ยวคงต้องรอดูกันต่อไป และถ้าทฤษฎีที่ว่าโลกในซีรีส์ดอนบราเธอร์เป็นโลกเสมือนจริงของผมถูกแล้วก็ ก็น่าจะอธิบายได้หลายอย่างเลยเกี่ยวกับเนื้อเรื่องในซีรีส์นี้ แล้วก็จบกันสักทีแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ตั้งทฤษฎีและข้อสงสัยกันว่อนเลยทำเอาเหนื่อยกันเลยทีเดียว แล้วคุณมีความคิดเห็นยังไงก็มาพิมพ์คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะเออ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you again.